สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวรถเกี่ยวทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานี่ครับรีวิวตู้เบา Dc เก้าสาม นะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับนี่ครับวงเดือนมันจะมีแปดตัวนะครับ ผมถอดออกสี่ตัวนะครับนี่ครับ ถอดตัวกลางออกนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีน็อตอยู่ครับ เบาได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ แบบโคตรเบาเลยครับ ข้าวออกไวๆครับ ตีสะอาดแน่นอนครับ ผมลองนะครับ นี่ปีที่ห้าครับรถผมครับ ถอดตั้งแต่ปีแรกครับ ก็โอเคครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ แนะนำแนวทางดีๆนะครับ แล้วก็ยกตู้สองนิ้วเพิ่มครับ นี่ครับยกตู้ตรงนี้ครับ ผมแกะออกไปเมื่อกี้ครับใส่ พอดีใส่คอรางเข้าใหม่นะครับ ส่วนนิ้วใครจะตัดไม่ตัดก็ ลองทำดูครับ แต่สูตรนี้ถือว่าโอเคมากครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ข้าว ข้าวเข้าแล้วแล้วไม่อืดครับ ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับวงเดือนสี่ตัวครับ ลองทำดูครับเผื่อ จะชอบกันครับ สวัสดีครับ